เดี๋ยวมาฟังกันต่ออีกหนึ่งเรื่องนะอ่าแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะฮะเป็นเรื่องของคุณหรั่งนะครับคุณหรั่งมาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เรื่องราวทั้งหมดอ๋อเกิดขึ้นกับตัวเองแล้วก็เพื่อนด้วยนะครับเรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นแถวแถวย่านหนองแขมนะฮะเมื่อสักประมาณสิบปีที่ผ่านมาคุณหรั่งบอกว่าเป็นเรื่องเล่าจากความฝันตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณหรั่งได้เรียบร้อยไปติดตามฟังกันเลยครับสวัสดีครับคุณหรั่ง
สวัสดีครับคุณแจ็ค
ครับผมคุณหรั่งครับตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหน
อ๋อย่านสมุทรปราการครับ
อยู่แถวแถวสมุทรปราการนะครับ
ครับ
เอนะฮะสัญญากันรับฟังชัดเจนดีนะ
ดีครับผม
โอเคพร้อมแล้วเอาละฮะคุณหรั่งเชิญเลยครับ
อ่าอย่างที่แจ้งนะครับคือเบื้องต้นเนี่ยผมมีเพื่อนอยู่กลุ่มหนึ่ง
อือหือ ครับ
แต่ว่าจะมีเพื่อนสองคนที่นิสัยคล้ายผม
อืม
คือไม่เชื่อเรื่องผีแต่ชอบดูภาพผี
อืม ไม่เชื่อเรื่องผีแต่ชอบดูรูปผี
ถูกแต่รูปผีของผมเนี่ยมันคือ
อืม
มันคือรูปตามโกศกระดูกเวลาเราไปวัด
อ๋อรูปหน้าศพตามโกศกระดูกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะอ่า
ถูกครับเวลาผมไปวัดกันเนี่ยผมสามคนเนี่ยจะเดินแยกกันเลยเข้าไปตามเมรุไปตามโกศกระดูก
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
แล้วก็จะไปยืนดูเวลายืนดูดูแล้วเราก็ได้คิดนะเนาะคนนี้ตายยังเด็กอยู่เลยคนนี้แก่แล้วคนนี้อายุเท่านู้นเท่านี้เราก็ตาย
อืม โอ้ โอ้โห
ปรากฏว่าระหว่างเราเดินดูอยู่นั่นนะก็มีเพื่อนผมอยู่คนหนึ่งเพื่อนผมคนนี้ชื่อเดียนะครับจะเป็นผู้ชายนะครับ
ครับ อืม
ก็ยืนดูอยู่นิ่งๆเขายืนดูอยู่มานานมากเราก็เลยผมกับเพื่อนผมอีกคนนึงเนี่ยก็เลยเดินเข้าไปดู
อืม
ว่าเพื่อนผมดูอะไร
ครับ
ก็ปรากฏว่าที่เราดูเนี่ยเพื่อนผมดูอยู่เนี่ยก็พินิจพิเคราะห์ดูแล้วก็เป็นรูปผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
อืม
สวยมากเพื่อนผมก็โอ้ยสวยว่ะ
ครับ
ผมก็บอกเออสวยสวยจริง แล้วปรากฏเพื่อนผมเนี่ยก็เลยเอามือ ไปลูบแก้ม
อืม
คือผู้หญิงคนนี้ตายผมจำไม่ผิดปีสองพันห้าร้อยเก้า
โอ้โห
เป็นผู้หญิงไทยๆอา
อืม
อายุประมาณสิบสี่นะครับ
นะฮะคุณคุณหรั่งครับผมขอโทษขอแทรกนิดนึงตอนนี้คุณหรั่งใส่
อ่า
small talk อยู่หรือเปล่าครับ
ไม่ได้ใส่ครับ
เราฮะเสียงมันฟึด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  นิดนึงอ่าฮะ
อ่า
อ่ะโอเคลุยต่อเลยครับเป็นผู้หญิงที่หน้าตาสวยแต่ดูจากการเสียชีวิตไปเมื่อปีสองพันห้าร้อยเก้า
โอเค สวยสวยมาก ถูกต้องครับ
โอ้โหฮะฮะ
แล้วปรากฏเพื่อนผมก็ยืนดูอยู่
อ่า
ยืนดูอยู่ได้สักพักหนึ่งก็ผมก็ยืนดูยืนดูจนมันไม่อยากไปไหนคือผู้หญิงคนนี้ผมสวยมาก
ครับ
เพื่อนผมก็เลยบอกว่าเอามือลูบแก้มเสร็จก็เลยบอกว่าเนี่ย คือขออนุญาตนะครับกูขอแค่ดมผมทีหนึ่งกูก็มีความสุขแล้ว
ฮะ โอ้โหแรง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 
แล้วปรากฏว่าเพื่อนผมอ่าเพื่อนผมเนี่ยก็เลยวางนามบัตร
อ่า
เอาไว้
โอ้ย
วางไว้นะครับ
ครับ
วางนามบัตรไว้ที่หน้าโกศกระดูกเลย
อืม
ตรงหน้ารูปเลย
วางไว้เพื่อ
ในความรู้สึกเขาคิดว่าเดี๋ยวต้องก็คืออารมณ์เล่นแล้วก็อารมณ์จริง
โอ
แต่พวก้เราไม่เชื่อเรื่องผีนะครับบอกไว้ก่อน
อ๋ออ๋อโอเคโอเคฮะ
เอาพอวางเอาไว้เสร็จปุ๊บปรากฏว่า วันนั้นเขากลับมา
ครับ
คือเรื่องต่อจากเนี้ยเป็นเรื่องที่เพื่อนผมเล่าให้ฟัง
อืม
นะครับ วันนั้นเขากลับมาเนี่ยคือห้องเขาเนี่ยอยู่ย่านหนองแขมมันก็จะเป็นคอนโดสามสักสามหลังนะครับสาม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 ตึกเพื่อนผมจะอยู่ตึกแรก
ครับ อ่าฮะ อืม
เพื่อนผมอยู่ชั้นสี่ ชั้นสี่จะมีแค่แปดห้องคือคือทุกชั้นเนี่ยจะมีแค่แปดห้อง
ครับ อ่า
เปิดเข้าไปก็จะเจอห้องโถงแล้วก็เดินเข้าไปไอ้ด้านขวามือก็จะเป็นห้องนอนห้องน้ำไป
ฮะ ครับ
คือเพื่อนผมเนี่ยเข้าไปถึงห้องวันนั้นตอนกลางคืนก็นั่งเล่นอินเทอร์เน็ต เมื่อก่อนเน็ตมัน
อืม
ห้าสิบหก เค นะครับเวลาต่อทีมันก็จะดังปี๊ดยาวๆอย่างเงี้ยนะฮะ
ฮะ อ่ะตุ๊ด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 อะไรของมันไป
ใช่
อืม
เอาปรากฏว่าก็นั่งเล่นอินเทอร์เน็ต นั่งเล่นไปนั่งเล่นมา รู้สึกตัวเองทีรู้สึกว่าตัวเองอ่ะ คือเขานั่งเล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาจะเปิดประตูประตูห้องทิ้งไว้
ครับ
ซึ่งประตูห้องเนี่ยมันจะมีประตูทึบกับประตูลูกกรง
อืม
ไออ่าเขาก็จะเหลือแต่ประตูลูกกรงที่มันเป็นมุ้งลวด
ครับ
เอาไว้ แล้วก็ฝั่งฝั่งฝั่งที่เล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะเปิดเป็นเป็นอ่าเป็นเป็นม่านเอาไว้ให้เห็นวิวด้านนอก
อืม ครับ
แล้วก็จะเปิดเอาไว้ลมมันมันถ่ายเทได้สะดวก
อืมฮึ
ระหว่างนั้นเขารู้สึกว่าเขาเพลีย
ครับ
เขาก็หลับ
อ่า
ปรากฏว่าเขารู้สึกเขาเพลียมากเขาหลับหลับแล้วปรากฏว่าในความฝันเขาเนี่ย เสียงโทรศัพท์มันดัง
ครับ
มันดังเขาก็ลุกมารับ
อืม
ลุกมารับลุกมารับเสร็จปุ๊บเขาก็ได้ยินเสียงว่าฮัลโหลฮัลโหลพี่
อืม อืม
หนูเองจำได้ไหม
ครับ
เพื่อนผมรู้ตัวว่าฝันทันทีเลยเขาบอกผมว่าเขารู้ตัวว่าฝัน
ฝันฝันยังไงก็ฝัน
แล้วเขาบอกด้วยว่าจำได้
อืม อืม
แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ถามว่าพี่หนูขึ้นมาได้ไหม
อืม
เพื่อนผมบอกว่าขึ้นมาเลยขึ้นมาสิขึ้นมาเลย
อ๋อ อ๋อ
ก็บอกอย่างนี้
ครับ
เพื่อนผมก็จัดแจงนั้นในฝันนะเขาบอกว่าเขาก็ไปในห้องน้ำไปหวีผมอะไรเรียบร้อยแล้วก็มาทำเหมือนนั่งเล่นอินเทอร์เน็ต
อืม ครับ
พอสักว่าสักพักหนึ่งนะครับมันในความเงียบก็มีเสียงลงเหมือนรองเท้าเกียร์เนี่ยเดินมาคือบันไดเนี่ยมันจะอยู่กลางตัวกลางคอนโด
อ่า
มันก็เดินดังขึ้นมาแก๊กแก๊กแก๊ก
ครับ
พอเสียงรองเท้ายิ่งใกล้เสียงเสียงฝีเท้ายิ่งใกล้ กลิ่นน้ำไอ้กลิ่นกลิ่นยาสระผมเหมือนพวกยาสระผมแฟชั่นเนี่ยมันยิ่งแรง
อ๋อ
มันยิ่งจะแรงจนเขารู้สึกเขาเขาเขาขนลุก
ครับ
พอระหว่างนั้นนะเขาก็นั่งเล่นอินเทอร์เน็ตสักพักหนึ่งอ่ะ ก็มีเขาก็เหยียบไปมองหางตาก็มีเหมือนว่าผู้หญิงชะเง้อชะโงกหน้ามาแค่ครึ่งหน้า
ครับ
มาทางประตูผ่านประตูมุ้งลวดอะนะครับ
ฮะ
เขาก็เหยียบไปมองเฮ้ย พอก็ตั้งสติ แล้วสักพักหนึ่งพอเขามองผู้หญิงเขาก็ชะโงกหน้ามาอีกเขาก็เลยบอกว่าน้องเข้ามาเลย
อ่า ครับ
อ่าพี่เข้าได้นะพี่เขาก็ถามถามเพื่อนผมอะนะ
อืมอืม ฮะ
เพื่อนผมก็บอกว่าเข้าได้
ครับ
ปรากฏว่าอ่าพอน้องเขาเข้ามานั่ง น้องเข้ามานั่งเสร็จปุ๊บเพื่อนผมก็ลงไปนั่งโซฟาเหมือนดูโทรทัศน์คู่กับน้องอย่างเงี้ยแหละ
ครับ
อ่า เจ้าไอ้ใจหนึ่งก็อยากจะไปหอมผมด้วยความที่เป็นผู้หญิงผมสวยอะเนาะ
ฮะ
ก็อยากจะเข้าไปดมผมสักทีหนึ่ง แต่ว่าอ่าอีกใจหนึ่งก็ยังแบบเก่งๆกล้าๆสักพักนึงน้องผู้หญิงบอกว่าพี่ไปหรือยัง
อืม
อ่าอ่าเพื่อนผมก็เลยถามว่าไปไหน
ฮะ
เข้าห้องไงพี่
ครับ
เข้าห้องนอนน่ะนะครับ
อืมอืม
คือเข้ามาเพื่อนบอกว่าไปที่ ไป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 
ฮะ
คือก็ปรากฏว่าเขาก็ลุกลุกเสร็จปุ๊บก็ดึงดึงมือผู้หญิงเนี่ยเหมือนจะเดินเข้าห้องนอน
ครับ
พอจะดึงมือเข้าห้องนอนก็เขาบอกเฮ้ยเดี๋ยวพี่ปิดปิดคอมพิวเตอร์ก่อน
อืม
ก็เดินมาปิดกลับมาปิดคอมพิวเตอร์
ครับ
สักพักหนึ่งเขาก็ลุกเดินจูงมือผู้หญิงไปอีกเขาโอ๊ยพี่ลืมเดี๋ยวพี่จะไปหยิบน้ำดื่มก่อน
อืม ครับ
คือเวลาเพื่อนผมนอนจะมีน้ำดื่มอยู่ตรงหัวเตียงเนี่ยหนึ่งขวดประจำ
ฮะ
พอดึงมือรอบนี้เสร็จปุ๊บเพื่อนผมบอกว่าเอาหนังสือเข้าไปอ่านด้วยดีไหมคือผู้หญิงเนี่ยเดินจูจูงมือตามหลังแต่ไม่ได้แหงไม่ได้แหงไปมองข้างหลังแล้วนะครับ
ครับ อืม
เพื่อนผมบอกเอ้ยเดี๋ยวพี่หยิบหนังสือก่อนระหว่างจะบอกว่าเดี๋ยวพี่หยิบหนังสือก่อนเนี่ย
ครับ
ผู้หญิงก็ถามว่า มึงจะเข้านอนได้หรือยัง
โอ้ขึ้นมึงขึ้นกูแล้วอะฮะ
ใช่ครับ
เออเออเออ
สักพักเพื่อนผมก็เลยเริ่มรู้สึกกลัว
เออ
คือพอในความรู้สึกกลัวนั้นน่ะก็แหงไปมองที่ประตู
ครับ
ก็มีผู้ชายตัวใหญ่ๆอ่ะ ตัวอ้วนๆใหญ่ๆอ่ะนะครับ
อืม
ถามเพื่อนผมว่า มึงรู้จักเขาล้อเขาเรียกหนุ่มรู้จักเขาล้อ
อ๋อ อ๋อ
เพื่อนผมก็แหงไปมองที่ประตูแล้วก็บอกว่า
ครับ
คือคือยังไม่พูดอะไร
อืม
และสักพักนึงก็มียายแก่ๆออกมาข้างๆลุงคนนี้แล้วบอกหนุ่มให้เขาออกไปอย่าให้เขาเข้ามา
ฮะ อ่าอ่า
ก็พูดอย่างนี้นะครับ
ครับ
แต่ว่าเพื่อนผมก็ใจมันก็ก็ก็กลัวแล้วผู้หญิงคนนี้ก็คือเพื่อนผมก็ไม่ได้แหงไปมองข้างหลังตัวผู้หญิงเลยผู้หญิงคนนี้ก็เลยเอามือผลักหลังเพื่อนผมเนี่ยให้เข้าประตูให้เข้าไป
อืมอืม ครับ อืม
เพื่อนผมก็เลยสะบัดมือแล้วก็วิ่งเข้าห้องนอน
อืม
แต่พอวิ่งเข้าห้องนอนเนี่ยประตูห้องเขาเนี่ยล็อกไอตัวลูกบิดเนี่ยไอตัวกดปุ่มเนี่ยมันเสีย
ครับ อืม
ก็จะเหลือแค่ไอตัวสายยูนะครับ
ครับ
เข้าไปเสร็จปุ๊บมันก็เลยตัวสายยูเขาก็เอาสายยูเนี่ยล็อกปิดเข้าไปแล้วเขาเอาตัวดันประตูไว้
อืม
สักพักหนึ่งเขาก็รู้สึกว่าเขาเหนื่อยมากเหนื่อยเสร็จปุ๊บเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมานะครับ
ครับ อ่า
พอสะดุ้งตื่นขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เขาก็เลย เขาเขาก็เลยว่าจะออกมาหยิบน้ำกินที่ห้องโถง
อ่าอ่า
คือในไฟในห้องมันปิดหมดแล้ว
ครับคือตอนนั้นเนี่ยตื่นจากความฝันมาละตื่นจากทุกสิ่งทุกอย่างมาละ
เขาก็ ตื่นแล้วเหนื่อยมาก
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เหนื่อยมากเสร็จปุ๊บก็เลยปรากฏเออเขาก็เลยจะเดินออกมานอกห้องเพื่อจะมาหยิบเพื่อจะมาหยิบน้ำดื่ม
ครับ อือหือ
พอเดินขึ้นมาจะถึงประตูเนี่ยแล้วก็จะจับลูกบิด
อืม อืม
เขาจำได้ว่าเขานอนอยู่ตรงโซฟาข้างนอก
อืม
เขาจำได้ว่าเขาเขาก็เขาไม่ได้นอนในห้องนอนเขานอน
เขาไม่ได้เข้ามาในห้องนอนแน่ๆเพราะว่าตอนที่จำได้ว่าเข้ามาในห้องนอนคือมันฝัน
เขานอน มันฝัน
อืมอืมอืม
อ่า พอมือเขาจับลูกบิดในความมืดเนี่ยนะครับ
ครับ
ไอ้ตัวลูกบิดก็ทุ้งเข้ามาที่ตัวเขา
อืม
กระทุ้งเข้ามาในความมืดเนี่ยมันก็เหลือไอ้ตัวโซ่อะไอ้ตัวโซ่ไอ้ตัวโซ่คล้องประตูนะครับมันก็ทุ้งปึ้งปึ้ง
ฮะ อา อา
กระทุ้งมันคือกระทุ้งอย่างเงี้ยแล้วเขาถามเพื่อนบอกว่ามึงเปิดได้หรือยังมึงเปิดได้หรือยังอยู่อย่างเนี้ยนะครับ
อา อา อา
จนกระทั่งเพื่อนผมเนี่ย ก็กระโดดก็กระโดดกลับไปตรงที่นอน
ครับ
ไอ้ตรงที่นอนเนี่ยก็จะติดอยู่กับหน้าต่าง
อืม
หน้าต่างเขาก็จะเขาก็จะเปิดม่านเอาไว้
ครับ
ปรากฏว่าก็จะมียายแก่ๆเนี่ย เดินอ่ะไม่ใช่เดินคือคือนั่งอยู่ตรงตรงนั้นมันจะเป็นแค่ที่วางอ่าวางกระถางต้นไม้กับคอมเพรสเซอร์แอร์นะฮะ
อ๋อ ครับ อืมอืม
เขาเจอเขาบอกเขาเขาเจอยายแก่ๆนั่งอยู่แล้วบอกว่าอย่าเปิดนะอย่าเปิดนะ
อืม
คือตอนนี้มันคือโลกแห่งความจริง
เป็นจริงโอ้
ใช่ครับคือทางขวาเขาก็กลัวทางซ้ายเขาก็กลัว
ฮะฮะ โอ้โฮ
เออไม่รู้ว่าอย่างไรเขาก็เลยกระโดดมาลงมาตรงกลางห้องแล้วก็คุมปอคุมโปงนะครับ
ครับ
หลับไปจนเช้า
อืม
หลังจากนั้นประมาณไม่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 น่าจะถึงอาทิตย์ผมยังไม่รู้เรื่องนี้
ครับ
มารู้จนวันหนึ่งคือคือคือป้าชั้นบนเนี่ยนะครับ
อืม
เขาชอบซื้อ อ่าเขาชอบร้องคาราโอเกะวันนั้นก็ซื้อโทรทัศน์มันเป็นโทรทัศน์สามสิบกว่านิ้วนะมันก็ใหญ่มาก
ครับ อืม
อ่าเขาซื้อมาเสร็จปุ๊บอ่าคนส่งของเนี่ยเขาก็ วางอยู่ที่ชั้นหนึ่งผมก็นั่งกันอยู่ชั้นหนึ่งกับเพื่อนอีกสองคนนั่นนั่งกันอยู่สามคน
ครับ อืม
ป้าเขาก็บอกว่าคือคนส่งของก็ไม่ขึ้นไปส่งให้
อืม
ไอเราเนี่ยก็เลย ก็เลยก็เลยต้องขึ้นไปส่งคือบอกว่าป้าเดี๋ยวผมช่วยยกช่วยถือ
ครับ อืม
มันเข้าลิฟต์ก็ไม่ได้กล่องมันใหญ่อะเนาะ
ครับ
เราก็ขึ้นบันไดไปนะ ชั้นหก เราก็เดินขึ้นไปหนึ่งสองสามสี่จนถึงชั้นหก ระหว่างเดินขึ้นไปถึงชั้นหกเนี่ยปรากฏว่าอ่า พอถึงห้องป้าเขาเนี่ยอยู่ดีๆเปิดประตูห้องเข้าไป
อืม
เพื่อนผมก็ปล่อยไอ้โทรทัศน์นะฮะ
ฮะ
ปล่อยโทรทัศน์ป้าก็โกรธอ่ะปล่อยเรียกว่าไอ้โทรทัศน์เนี่ยอ่านิ้วเท้าเนี่ยแตกเรียกว่าเรียก้
อ๋อ โอ
เลื่อนมันนอง
อืม
นอง นอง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 พื้นเลยนะครับ
มองพื้นอือฮึ
คือพอปล่อยโทรทัศน์เพื่อนผมผมผมก็เพื่อนอีกคนนึงก็งงว่าเป็นอะไร
อืม อ๋อ
สักพักนึงเขาก็แงไปมองรูป ปรากฏมันเป็นรูปผู้หญิง
ฮะ
ป้าใจหนึ่งเขาก็โกรธ
ฮะ
อีกใจหนึ่งเขาก็เฮ้ยมันเป็นอะไร
อ๋อ
ป้าเขาบอกคนเนี้ยน้องสาวป้า
ฮะ
ก็คือรูปผู้หญิงที่ไปไปอ่าที่อยู่ที่อยู่ที่โกรธ
ฮะ
แล้วมันก็จะมีรูปเป็นรูปคล้ายๆเป็นรูปใส่กรอบสีชมพูไว้คือเขามีพี่น้องกันอยู่สองคนนึงนะฮะ
ครับ ครับครับครับ
มันเป็นความบังเอิญที่คนที่ตายอ่ะ เขาดันเป็นพี่เป็นเป็นเป็นน้องสาวของป้าคนนี้
เฮ้ยเหรอ
ครับผม
อุ้ยขนลุกเลยอะเหรอ
เออความบังเอิญว่าเนาะนะ
อ๋อ
ก็ปรากฏว่า ป้าเขาเลยถามว่า คือเปิดกล่องโทรทัศน์มาแล้วนะครับ
ครับ
ก็เอาไอ้โทรทัศน์อันเก่าเนี่ยไปไปเก็บไอ้โทรทัศน์อันใหญ่มันก็วางไอ้ที่วางมันก็ล้นก็เอากรอบรูปไปเก็บอะไรเงี้ยป้าก็ถามจะเอาสักใบไหมล่ะเพื่อนผมบอกไม่เอาไม่เอาหลังจากนั้นเพื่อนผมก็มาเล่าเรื่องนี้ผมฟัง
อืม ครับ ฮะ
ผมก็เลยได้รู้ว่าอ๋อ คือผู้หญิงคนเดียวกันใช่ไหมกับที่เจอเขาบอกว่า
อืม เป็นรูปรูปรูปเดียวกันหรือเปล่าครับ
เป็นอ่ารูปถ่ายด้านบนนะครับด้านที่เขาติดรวมฝาผนังเนี่ยเป็นรูปถ่ายที่เป็นของงานศพที่เราไปเจอรูปเดียวกัน
อ่าฮะ ฮะ อ่าฮะ อื
แต่มันก็จะมีรูปถ่ายเล็กๆเหมือนเป็นเป็นสตอรี่ของเขาอะ
ม อ่า
คือเขาค่อนข้างมีเงินในสมัยก่อนอ่าเวลาจะถ่ายรูปมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนสมัยนี้ใช่ไหมฮะ
ครับครับครับ
เวลาจะล้างจะอะไรสักทีนึง
อ่า
เขาก็จะมีรูปหลายๆรูปป้าก็ถามว่าจะเอาสักใบไหม
อ่า โอ้โห
เพื่อนผมบอกไม่เอาหลังจากนั้นเพื่อนผมก็เล่าให้ฟัง
โอ้โห
ผ่านไปสี่วัน
อ๋อสี่วันกว่าจะมาเล่าให้ฟัง
ไม่ใช่ครับคือเล่าให้ฟังวันนั้นเลย
ฮะ อ่าอ่า
ผมแล้วเพื่อนผมก็ผมเพื่อนผมก็คือจะย้ายออก
อ่าอ่า
คือปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ตัวคอนโดคอนโดไม่ได้มีผีแล้ว
ฮะ ถูกถูกตอนนี้ปัญหาอยู่ที่เพื่อนเพื่อนเพื่อนเราล่ะครับ
ใช่
เออเอาเบอร์โทรศัพท์นามบัตรไปวางไว้ให้เขาอะ
หลัง ใช่ปัญหาก็คือไม่ได้อยู่ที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 ่ตัวคอนโดละปัญหาก็คืออยู่ที่เพื่อนผม
เออ ฮะ ครับครับ อืม
เพื่อนผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเขาขอกลับบ้านได้ไหมคือกลับเออคือไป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 นอนที่บ้านเพื่อนเพื่อนผมอีกคนนึงได้ไหม
อืม ครับ
อ่าเพื่อนผมอีกคนมันก็เลยบอกว่าไม่สะดวกเพราะว่าแฟนเขาอยู่ด้วยแล้วแฟนเขามีคือมีปัญหาก็ชอบมีปัญหากับเพื่อนๆ
อืม ครับ
เขาก็เลยตัดสินใจว่าเขากลับไปอยู่บ้านก็เป็นละแวกเดียวกันนะไม่ซึ่งไม่ได้ไกลจากคอนโดเขาเท่าไหร่นะฮะ
อืม ครับ
กลับไปอยู่บ้านที่สามวัน สักอ่าแม่ แม่แม่ของเพื่อนผมเนี่ย
อืม
ก็โทรมา
อืม
คือคือโทรแจ้งเพื่อนผมอีกคนหนึ่งก่อนแล้วเพื่อนผมอีกคนหนึ่งก็โทรแจ้ง
ครับ
ว่าเดียตายแล้วนะ
เฮ้ย
ผมก็ในความรู้สึกเฮ้ยคือคือคือ คือถ้าเกิดใครไม่เคยมีเพื่อนที่ตายหรือไม่เคยมีเพื่อนที่เคยคนที่เคยเห็นเพิ่งเห็นหน้ากันเมื่อวานวันนี้อยู่
ฮะ อืม ครับ
มันมันมันรู้สึกอารมณ์นี้ไม่ได้เฮ้ยผมก็จริงเหรออะไรเงี้ย
อืม ฮะ
ผมก็ไป พอไปที่โรงพยาบาลเสร็จปุ๊บอ่าไปผมไปที่งาน
ครับ
ไปที่งานก็ถามว่าอ่าคือจะมีจะมีจะมีเป็นเพื่อนของเขาอะนะครับเป็นเป็นคล้ายๆมูลนิธิพวกร่วมกตัญญูแล้วก็เป็นคนไปเก็บเขา
ครับ
บอกเฮ้ยมันตายน่าสงสารเขาก็คุยกันผมก็เลยถามว่าตายยังไงเพราะผมไปไม่ทันรดน้ำก็บอกว่าเวลาตอนมันตายอะตามันเลือก
อืมอืมอืม โอ้
แต่ว่าที่มันแปลกอยู่อย่างนึงตามันเหลือกเหลือกมือมันหงิก
อ่า
แล้วที่มันแปลกอยู่อย่างนึงคือ มัน อมผ้าผู้หญิงเอาไว้
เฮ้ยจะป้าเหรอคุณลัง
ใช่ ใช่ครับอมผ้าผู้หญิงเอาไว้แล้วก็อมเหรียญห้าใหญ่เอาไว้อะ
โอ้น่ากลัวว่ะเหรอ
ใช่ครับคืออมอมเหรียญห้าใหญ่เอาไว้หนึ่งเหรียญ
โอ้ โอ้โห
เออแล้วคือเหรียญห้าสมัยก่อนนะครับ
ครับครับเหรียญห้าสมัยก่อนมันจะใหญ่ถูกต้องถูกต้อง
แล้วก็ ใช่คืออมเหรียญห้าใหญ่เอาไว้แล้วก็
อ่า อ่า
แล้วก็แล้วก็แล้วก็อมผ้าผู้หญิงเอาไว้
ภาพหมายถึงว่ารูป
แล้วรูป
อือหือ
ก็เลย ก็เลยเฮ้ยมันรูปบานไหนวะ
อ่า
อ่า เสร็จปุ๊บ พี่อ่าพี่ไอ้พี่ไอ้คนไอ้คนที่เป็นร่วมกตัญญูเขาบอกภาพบานนี้บานนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ฮะ
เราก็เลยไปขอตำรวจดู
ฮะ
อ่า ก็ขอตำรวจดู หลังหลังจากงานศพเรียบร้อยแล้วนะครับพอไปขอตำรวจดูปรากฏว่าก็เป็นภาพผู้หญิงคนนั้นจริงๆภาพที่อยู่ในกรอบรูปสีชมพูของป้า
ครับ อุ้ยเหรอ
ผมก็เลยผมกับเพื่อนอีกคนก็เลยไปหาป้า
อ่า
ผมขอแทนชื่อป้าว่าป้าวิไลแล้วกันผมก็เลยไปหาป้าวิไลนี่แหละ
ครับ อืม
ป้าวิไลเขาเขาซึ่งวันนั้นกรอบรูปมัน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 โดนรื้อหมดแล้วเพราะว่าระวังโทรทัศน์ใหม่
อ๋อ ครับ
ป้าเขาก็เลยเฮ้ยรูปมันมันรูปรูปรูปป้ายังอยู่
อืม
ผมบอกป้าไหนผมขอดูหน่อยก็ขึ้นไปห้องเขาเขาก็ไปหยิบมาปรากฏว่ามันมีแต่กรอบรูป
อ่า ฮะ อ้าวรูปถูกดึงออกไป
รูปถูกดึงออกไป
โอ้โห
ซึ่งเพื่อนผมไม่ดึงไม่สามารถดึงไปอยู่แล้วคือเพื่อนผมไม่มีเหตุผลที่จะต้องดึงรูปนี้ไปเพราะกลัว
อ่า ฮะ เพราะเขาไม่อยากได้อยู่แล้วตั้งแต่แรก
ถูกต้องครับ
ปัญหาก็คือ question mark อันเนี้ยใครเป็นคนดึงรูปออกไปจากกรอบรูป
ถูกแล้วทำไมรูปต้องอยู่ในป่า
แล้วรูปนั้นไปอยู่ในปากเพื่อนของคุณหรั่งได้ยังไง
ถูกเรื่องนี้มันเป็นเป็นข่าวนะครับในหนังสือพิมพ์เป็นเป็นคอลัมน์เล็กๆตายพิสดารนะครับตายอมรูป
เหรอ อุ้ยน่ากลัวว่ะ
อ่าคือคือมันคือเขาตายค่อนข้างพิสดารนิดนึง
อืม ครับ
คืออมรูปผู้หญิงเนี่ยรูปผู้หญิงโบราณเนี่ยรูปนี้
โอ้ย
ครับผม
โอ้โหคือ ผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรมามาอธิบายกับเรื่องนี้นะครับคืออยากจะบอกเลยว่าทั้งหมดเนี่ย ผมขออนุญาตใช้คำนี้กันแล้วกันคุณหรั่ง นะถ้ามารุนแรงไปขออภัยด้วยใช้คำว่าอุตริได้ไหม
คือคือ
ที่อืม
คือผมสามคนนะครับ
อืม
คือชอบดูรูปพวกนี้หมดเลยแต่เสียไปแล้วสองคนเหลือผมคนเดียว
อ๋อ อ๋ออีกคนนึงก็เสียเหรอ
อีกคนก็เสียไปแล้วพี่ลองไปฟังเรื่องโค้งนี้ที่ชลบุรีผมเคยเล่าไว้กับพี่ป๋องทีนึงแล้วครับผม
หรอ เป็นเพราะว่าเหตุผลที่เสียคือมาจากการที่ไปดูรูปนี้หรือเปล่า
อ่าเหตุผลที่เสียของเพื่อนผมอีกคนนึงคือคือคือเขาคือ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 เขาประสบคือคือเขาเจอเรื่องผีแล้วก็มันเป็นเรื่องของไม่ใช่เรื่องผีมันเป็นเรื่องของคำคำเขาเรียกอะไรคำสาบาน
อ่า อ่า ฮะ คำสาบานนะฮะ
ครับผมลองไปเปิดฟังดูเก่าๆครับผมมันประมาณเนี้ยครับไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยน่ากลัวแต่ว่ามันมันคือเรื่องจริงแค่นั้นเองครับ
เออ ฮะฮะ อืม เออ โอ้จะจะบอกว่าเรื่องนี้เออประทานโทษนะครับโคตรน่ากลัวผมฟังแล้วเฮ้ยมันเป็นเรื่องของคนคนหนึ่งเพื่อนกลุ่มหนึ่งสามคนนะฮะชอบเหมือนกันคือชอบทำอะไรแผลงๆพิเรนได้เลยนะฮะคือไปเดินดูรูป
ที่ที่ที่ไอ้
อืม
คุณคุณคุณแจ็คผมว่าบางทีการการดูรูปพวกนี้ผมว่ามันมันผมไม่ได้มองเป็นเรื่องแผลงทุกครั้งผมผมผมมองว่า
ฮะ อืม อืมอืม
บางทีเรามองคนเด็กตายผู้ใหญ่ตายคือมันมันเป็นเรื่องของความไม่ประมาทในชีวิตมากกว่าคนนี้อายุยังน้อยอยู่เลยยังไม่น่าตายเลย
ฮะ อ๋อโอเค อ๋ออ่ะอันมันอันเมื่อกี้ครับ
แต่เราไม่ได้ไปมองว่าแบบใครสวยใครหล่อคือจะหนุ่มจะสาวผมก็ดูหมด
อือ ฮะ ครับครับถ้าอย่างนั้นเมื่อกี้ผมใช้คำพูดผิดไปขออภัยด้วยตัวเรา
ไม่ไม่ไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
อ่าฮะตัวเราอาจจะคิดอย่างนั้นแต่วันนั้นเนี่ยเพื่อนของคุณหรั่งคิดอะไรอยู่ไงถึงได้เอานามบัตรไปวางไว้ เพื่อให้เขาโทรมาเหรอ
เอาง่ายๆพี่มันมีไอ้คุณแจ็คความคลั่งไคล้ของเพื่อนผมที่เสียไปอีกคนนะนะถึงขนาดว่ามันมีรูปที่เขาใส่โกศกระดูกนะครับ
เออ ฮะ ครับ ฮะ
แล้วปรากฏว่าเพิ่งตายวันเนี้ยแล้วเขาเอาโกศกระดูกใส่แต่ว่ายังไม่ได้โบกปูน
อ่า ครับ
เอารูปเนี่ย วางไว้ตรงไว้ตรงหน้าโกศนะแต่ยังไม่ได้ใส่โกศกระดูก
อือฮึ ครับ
ผมขับรถกันไปเนี่ยสามสี่คนเนี่ย
อืม
สักพักหนึ่งเนี่ย ก็เพื่อนผมก็ขัดนั่งเบาะหลังนะครับผมเป็นคนขับ
ครับ อืม
ผมถามมันขัดอะไรวะ
อ่า
ขัดนี่ไงกูเอามาด้วย
อุ้ยเอาลูกเข้ามาอย่างเงี้ยเหรอฮะ
มันอย่างนี้เลยครับ คือผมก็นั่งคิดอย่างเงี้ยคืออุตริ
อ๋อ
ถามว่าทำไม
อ๋อ ฮะฮะฮะ
อย่างนั้นนะก็คือให้เอากลับไปคืน
อ๋ออ๋อ
อืมครับ
แล้วก็การที่เพื่อนทำแบบนี้ก็ถือว่าถือว่าเป็นการกระทำที่แผลงเหมือนกันนะคุณหลังพูดตรงๆคือสวยนะแหม อะไรนะคือถ้าเป็นแฟนได้ ถ้าเกิดเร็วกว่านี้
คือ คือขอแค่ดมผมทีเดียวก็จะมีความสุขแล้ว
โอ้โหแล้วแถมยังทิ้งนามบัตรของตัวเองไว้ข้างๆโกศ
ตรงหน้าโกรธเลยครับ
โอ้โห
ทิ้งไว้เลย
คิดอะไร
ครับผม
เออโอ้แล้วเสียชีวิตแบบพิสดารด้วย
ได้ครับ
ปริศนามากเลยนะคือรูปนั้นมันถูกถอดถูกดึงออกไปจากกรอบรูปได้ยังไงไงแล้วมันไปอยู่ที่ปากของเพื่อนได้ยังไง
ถูกครับ
แล้วทำไมต้องอมเหรียญห้า
ใช่ครับ
เออ โอ้โห อ๋อเรื่องนี้เป็นข่าวเลยอะฮะ
เป็นข่าวครับเป็นข่าวใน
อืมอืม
ผมจำไม่ผิดหนังสือพิมพ์คมคมชัดลึกหรือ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 เดลินิวส์เนี่ยแหละผมจำไม่ได้เป็นคอลัมน์คอลัมน์หนึ่งตายพิสดารนะครับลองใช่
ครับ อ่า ฮะ ครับ อ๋อ ครับแล้วทีนี้ผมถามหน่อยหลังจากที่เพื่อนสองคนที่ชอบดูรูปแบบนี้เหมือนกันเสียชีวิตไปแล้วสองคนที่ตัวคุณหลังอะครับยังยังมีการไปดูรูปตามสถานที่แบบนี้อยู่ไหมครับ
ผมไปวัดผมต้องดูครับ
อืม
คือดูแต่ว่าไม่ คือ
ดูเพื่อปลง
ถ้า ดูเพื่อโปง
อืมงั้นโอเค
แต่ว่าเพราะว่าหนึ่งผมไม่เคย
อืม
ไม่เคย เห็น เห็นพูดตรงๆผมไม่เคยผมฟังเรื่องเดอะช็อคมาสิบแปดปีแล้วนะครับปีนี้ปีที่สิบแปด
ครับ อืม
ผมไม่เคยเจอผีเป็นตัวตัวชิ้นๆเลยนะครับ
อืมอืม
แต่เคยเจอแบบแปลกๆอย่างเงี้ย
ฮะ
ก็จะแบบก็จะแบบเอออันนี้มันแปลกแต่ไม่เคยรู้สึกว่าผีมันจะแบบว่ามามาห้อยหัวห้อยขาห้อยแขนไม่ไม่ไม่เคยมี
ครับ อืม อืมอืม
ไม่เคยไม่ไม่เคยมีไม่ไม่เคยความรู้สึกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเลย
ครับ อ่ะทีนี้ผมถามความรู้สึกส่วนตัวของคุณหรั่งเลยก็แล้วกันจากกรณีที่เพื่อนคนนี้เสียชีวิตแบบเนี้ย คุณหรั่งเชื่อไหมว่าเป็นวิญญาณของเธอคนนี้ มาเอาเพื่อนของคุณหรั่งไป ความคิดเห็นส่วนตัวครับ
คือถ้าถ้าความคิดเห็นส่วนตัวผมเชื่ออยู่แล้ว
อืม อืมอืม
เชื่ออยู่แล้วว่า
อืม
ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่อยู่ดีจะเอาเหรียญห้าซึ่งมันหาไม่ได้หรอก
ครับ อืม
เหรียญห้าแล้วก็เอาเอารูปเนี่ยมายัดใส่ปากตัวเองแล้วก็จะจะฆ่าตัวตายวิธีไหนผมอันนี้ผมไม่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 ทราบได้
อืม ฮะ ครับ
มันเป็นไปไม่ได้มันก็ต้องมีเหตุผลคนอื่นซึ่ง
อืม
ซึ่งผมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งอะรู้
ฮะ
เรามองหน้ากันเราก็เข้าใจแล้วว่ามันน่าจะมาจากเหตุนี้
อ๋อ ครับ
ประมาณนี้มากกว่า
เออคิดว่าเป็นเรื่องของผีมาเอาชีวิตไปแน่ๆและทางการแพทย์ล่ะครับเขา
เขาช็อกครับเขาหัวใจวายอ่าเขาเขาเขาหัวใจเขาช็อกครับหัวใจเขาวาย
ชันสูตร อืมหัวใจวายเฉียบพลันอ
หัวใจวายเฉียบพลัน ครับผมื
มฮะโอ้โห วันนี้คุณหรั่งมาปิดท้ายผมได้ เฮ้ยน่ากลัวมากคือตอนแรกคิดว่ามันเป็นเรื่องจากความฝันนะฮะคงจะไม่มีอะไรคงจะจบเพราะว่าตื่นขึ้นมาจากความฝันแต่นี่เนี่ยมันมีเรื่องต่อต่อต่อมาจนกระทั่งเพื่อนคนนี้ถึงขั้นเสียชีวิตและเสียชีวิตตายแบบแปลกพิสดารมาก
ครับผม
ซึ่งมันก็เป็นปริศนาอย่างที่ที่เราคุยกันว่ารูปมันไปได้ยังไงแล้วทำไมต้องเหรียญเนี่ยเหรียญโบราณเหรียญห้าใหญ่ๆเนี่ยมันไปอยู่ในปากได้ยังไง
ครับ
โอ้ ตาเหลือกมือหงิกโอ้โหแสดงว่าเขาต้องเจออะไรที่มันแบบว่าสุดๆจริงๆใช่ไหมฮะเขาถึงจะเสียชีวิตโดยท่านั้นได้นะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหเอาละครับคุณหรั่งครับนะฮะก็อืมใครใครที่ฟังอยู่คือถ้าไปดูแบบคุณหรั่งอย่างนี้ก็ก็ได้ดูเพื่อปลงเนี้ยโอเคผมเห็นด้วยแต่บางทีดูแล้วเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะไปก้าวข้ามผ่านข้ามเส้นอะไรบางอย่าง
ใช่
ที่มันไม่สมควรจะข้ามเข้าไป
คือผมมองว่าเวลามองภาพพวกนี้นะครับหนึ่งมันสร้างความไม่ประมาทให้ตัวเอง
อืม ฮะ ครับ
มันสร้างความไม่ประมาทคือหนึ่งผมเป็นเด็กต่างจังหวัดนะคือปู่ย่าตายายผมกระทั่งแม่ผมเนี่ยเมื่อก่อนผมจะสงสัยมากเขาจะมี
อือฮึ ครับ
ตู้ตู้เสื้อผ้าเนี่ยเขาจะเก็บ
อืม
เก็บเสื้อผ้าไว้ช่องหนึ่งผมก็ถามว่าเก็บทำไมเนี่ยอันเนี้ยใส่ก็ไม่เคยใส่เขาบอก
ครับ
จำเอาไว้อันเนี้ยถ้าเกิดข้าตายเนี่ยเองก็ใส่อันนี้นะเองใส่อันนี้ข้านะเขาจะได้สวยคือเขาเตรียมตัวก่อนเนี่ย
อืม ครับครับ
เวลามองเราก็มองให้คิดทุกอย่างเวลาใครเป็นใครตายแต่ไม่ได้มองว่าแบบอยากจะไปลบหลู่อะไรเงี้ยก็ก็ก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
อืม ครับ อือฮะ
ครับผม
เอาละครับคุณหรั่งครับยังไงวันนี้ขอบคุณคุณหรั่งมากๆนะครับที่มาเล่าเรื่องนี้
ยินดีครับวันนั้นเอา
น่ากลัวมากๆ
วันนั้นผมเอาหุ่นกระป๋องเข้าไปให้แม่พี่ป๋องยังเจอคุณแจ็คอยู่เลย
อ๋อที่เอาไปให้ในออฟฟิศใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่ะจำได้จำได้จำได้นะฮะวันหลังถ้าคิดเรื่องอะไรออกอีกโทรศัพท์มาเล่าใหม่นะ
ยินดีครับ ครับยินดีครับ
โอเคได้มากๆขอบคุณขอบคุณมากๆครับคุณหรั่ง